ค่ะ อันนี้นะคะคือนวัตกรรมหมอนลูกโป่งของเรานะคะ วัตถุประสงค์ก็คือช่วยลดแผลกดทับนะคะ บริเวณก้นกบนะคะ นี่ค่ะ นี่คือผ้าที่เราตัดมาแล้วนะคะ ขนาดเท่าหมอนใบเล็กๆเลยค่ะ ด้านในนะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็คือเราจะเอาผ้าเนี่ยมาเย็บเป็น ลูกคลื่นนะคะ 5 ลูกนะคะ แล้วก็ด้านในเนี่ย ตรงนี้เราจะมีซิปนะคะ เพื่อที่จะใส่ลูกโป่งที่ใส่น้ำไว้นะคะ เอาไว้ใส่ข้างในนี้นะคะ ลูกโป่งนะคะก็จะมี2แบบค่ะ มีแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะก็จะใส่หลายๆลูกนะคะ เรียงไว้เป็นแนวยาวนะคะ หรือถ้าเราไม่มีลูกโป่งลูกเล็กๆแบบนี้นะคะ เราก็สามารถใช้ ลูกโป่งแนวยาวแบบนี้ได้นะคะ เราก็ใส่น้ำเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็เอาใส่เข้าไปในปลอกหมอนของเราเลยค่ะ มันก็จะได้ท่านี้นะคะ ค่ะ หมอนลูกโป่งนี้นะคะ ช่วย วัตถุประสงค์ก็คือช่วยลดบริเวณแผลที่ อาจจะเกิดแผลกดทับได้นะคะ อย่างเช่นหมอนใบเล็กแบบนี้นะคะ ก็ลดแผลกดทับที่บริเวณก้นกบค่ะ